และดินอันนี้ก็เรียกดินอะไรครับพี่เกศ
ฮะ
ดินอันนี้พี่เกศ
ดินเหนียว
ดินเหนียวปกติเนี่ยแต่เป็นดินน้ำก่อยไง
ดินน้ำเค็ม
ดินน้ำเค็ม อ๋อ
เป็นป่าใกล้ๆป่าจะเล่
ครับ
เมื่อก่อนเป็นบ่อกุ้ง
อ่า
ไอ้แปลงนี้แปลงเดียวไม่เป็นอ่ะ
อ๋อตรงเกินบ่อกุ้งหมดเลย
ข้างๆนั้นบ่อกุ้ง
อ๋อ
แปลงนี้ไม่เป็นแปลงนั้นเป็นบ่อกุ้งบ่อธรรมชาติ
ครับ อ๋อแต่ดินเหนียวที่พี่เกศบอกกินที่ว่าถ้าดึง ถ้าเลียดนะถ้าดึงมามันสวยกว่าไง นี่ แต่ปัดมันไม่ค่อยไป
มันมีน้ำมันไม่มีน้ำ
อ๋อปัดมันจะไม่ค่อยสวยแต่ถ้าว่าดึงมามันจะสวยนะครับเนี่ยดินเนี่ย
ช้า
ช้าเนี่ย มันเหนียว เพราะแสดงว่าเวลาไอ้ปัดสโลปข้างรถไม่คมมันไม่ค่อยมีแรงครับพี่เกศ
มันเขาไม่ใช่ปัด
เอออ๋อ
เป็นแต่ลบข้างอ่ะ
ว่า เอาไว้สวิงอย่างเดียว
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แต่เราพากันไปปัดกันใช่ไหม ผมว่าอยู่เวลาเราหันข้างใช่ไหมครับพี่มันไม่ค่อยมีแรงเวลาเราผลักนะ
มันจำเป็นต้องใช้
อ๋อ เออแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้ทำ
ถ้าเป็นไปได้
ครับ
ห้าม
เพราะมันจะเสียไอ้นี้ข้างล่างด้วยใช่ไหม
เอวพวกชุดมอเตอร์ชุดเฟืองชุดไรไฟสวัสดิ์
เอวนะ
สะดุดแรงๆ
อ๋อผมครับเข้าใจแล้วแต่ถ้าเราดึงมามันไม่มีผลกระทบไง แต่ถ้าเราปัดข้างเหมือนเรามันขัดเลื่อยข้างล่างอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ ใครแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมเจ้าของที่
เจ้าของที่ไหน
เป็น
อ๋อ
พี่เมีย
เอา คลิปนี้นะพี่น้องนะสวัสดีเลยสวัสดีสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมเข้ามารับชมต้าเบ็คโคสเมิงเนาะ excavator นะครับผม นี่ คลิปนี้ก็พามานั่งนะครับในห้อง คนขับนะครับเนาะของ SANY 205C นะครับนี่กับพี่กิตนะครับสองคน นะครับวันนี้ตี 3ตี 4ครับเลิกนะครับ บางคนยังไม่รู้เนาะตี 3ตี 4คืออะไรก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มเหนือพี่น้อง ยาวๆไปวันนี้นะครับ พามาชมการขุดเนาะยกร่องนะครับร่องสวนนะครับนี่ จะปลูกมะพร้าวครับพี่น้อง นี่มาดูวิธีการขุดนะครับนี่กับรถใหญ่ๆขุดเนาะนี่ ตรงกริบเลย นี่ งามครับงามเนี่ยดินกันแล้วติดครับ นี่ ไอ้แบบนี้มันหนุกไหมครับพี่เกศ ไอ้ control เบาๆกับ control หนักๆนี่เห็นจับแบบเหมือนไอ้นี่อ่ะ <laughs> ไอ้จับแบบนี้อ่ะ แบบนี้มันสบายกว่าใช่ไหมครับพี่
มันไม่เมื่อยมือ
อ๋อ เนี่ยเห็นมือแตะนิดๆไม่ต้องจับเต็มล่ำเต็มมือดึงมาแบบวูดวุดวุดนะ
ด้านหลังไม่เน้นเท่าไหร่
ฮะ
ว่าข้างหลังขี้เกียจเน้น
ข้างหลัง
ว่า ล่องข้างหลังหลังล่องท้ายๆอ่ะ ขี้เกียจเน้น
อ๋อนี่นะ
เอาแต่
อ๋อเอาแต่ข้างหน้าไว้ก่อน
เอาหน้าก่อน
<laughs>
ไม่เหนื่อยอ่ะ แต่มันก็ ห่างกันนั่นเลย เน้นกับไม่เน้น
นะคนไม่เห็นหรอกคนนี้ข้างหน้ามันแล้ว ข้างหน้าหน้าเนียบจริงอะ อันนี้ก็สวย
เก็บรายละเอียด
แล้ว
น้อยกว่าข้างหน้าหน่อย
ครับ แล้วไปเก็บถามหน่อยมันไอ้แล้วโหมดไอ้พวกนี้เราทำไมเราชอบใช้แต่โหมด S8 อะพี่
มัน ไอตัวเนี้ยมัน น้ำมันมัน save ด้วยไงกำลังมันพอ
อ๋อ อ๋อแต่ตัวไอ้ก่อนหน้านี้ไอ้สองตัวที่ว่า M กับ A L นะ
มันจะช้า
ช้าเกิน
มันไอตัวเฮดเขาก็เร็วเกิน
ครับ
งานหลอด
กี่วันแล้วพี่เนี่ย
อะไร
10 วันถึงยังพี่
ว้าว ที่กลับมาจากนาสารวันที่เท่าไหร่แล้ว
เอ้าพี่กิตเป็นคนอาสาด้วยเหรอ
ไป ที่หายไปก็เป็นนาสาร เดินนะ ที่ไปกุศลหลวง
ครับ
นาสารแล้วก็บ้านนา ไปคนมากี่ลูกสี่ลูกที่ สี่ลูกห้าลูก สี่ห้าลูก เดือน ไม่ถึงเดือน
อ๋อ แต่พี่เกดเวลาขุดสาไม่ติดปีกแม่เลยใช่ไหม ขุด กับ
ตอนออกไปเลย
กับผมเองก็ติดปีกมันต่างกันไหม ง่ายกว่ากันบ่
มันง่ายกว่ามัน slope มันไม่ได้
slope ไม่ได้
slope องศาไม่ได้
อ๋อเวลาติดปีกนะ อ๋อ
ชันเกิน
ครับ
เพราะว่าของโครงการมันไอ มันเท่าไหร่แล้ว1 ต่อ 1.5
อ่า
slope ลึก 1 เมตร slope 1.5 เมตร เมตรครึ่ง
อ่าอ่า
ลึกขุดลงไป ก็ 3 เมตรก็4
อ๋อ
เมตรครึ่ง slope ความยาวของ
ก็
slope
get แล้ว get แล้วอ๋อก็แสดงว่า ถ้าเราติดปีกนี่เหมือนติดปีก
อันนี้
มันชันนะ ต่อให้ขุดยังไงมันก็ชันอย่างเดียว
ชัน
ชันกึกเลยตามนั่นนะ
ตามรูปปีกกันตามองศาปีกกัน
ครับ ทีนี้บังคับไม่ได้ป่ะเนี่ย ต้องตามไอ้ตัวนี้ไปนะ
ต้องตามปีกไหม
อ๋อ
ถ้าปีกองศาเยอะก็ slope จะนอน
ครับ สู้ไม่ติดปีกดีกว่าเนอะ ไม่ติดขุด
ไอ้เหมือนติดปีกมันเร็วขุดเร็ว
ครับ
เหมือนงานที่ว่ามีปัญหาที่ว่าที่ลุ่มที่อะไรที่หล่มจมจม
อ๋อ คือ
จบงานง่ายกว่าไง
พอดี อ๋อ มันก็ข้อดีต่างกันนะมันแบบดิน
มันไม่ต้องเข้าไปแต่ง
ครับคือจบออกมาเลย
จบออกมาได้เลย
อ๋อ
เหมือนเราลูบข้างกันเลย
ครับ <laughs> ก็คือเราไม่ต้องมาขูดมาแต่งไปเข้าไปแต่งอะ เออ มา
ขุดสระหลวงทำยาก
ครับ
เหลี่ยมมุมอะไรมันต้องได้หมดอะเป๊ะหมดอะ
ถ้าคนขุดไม่เป็นไม่อะไรโอกาสขาดทุนสูงเลยเนาะ
คิวนึง22 บาทเอง22ทำงาน4 วันเหลือ 15,000คิดดู
โอ
ขุดสระหลว้ง3 วัน4 วัน
ครับ
แต่ดีไม่ผ่านต้องไปแก้ขาดทุน
ถ้าติดปีกไอ้บานเกินมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับพี่ มันต้าน ถ้าแบบนี้มันไม่ค่อยต้านเท่าไหร่ใช่ไหมครับพี่
มันปีกไม่มันไม่ค่อยหักถ้าว่าองศาน้อย
อ๋อ
ถ้าองศาเยอะปีกมันทิ่ม
มันก็หักมันหนัก มันดึงดินมาสัก
มันต้องเรื่อยๆไง
ครับ
มันต้อง
อ๋อกินเยอะก็ไม่ได้อีก
ขุดมาเรื่อยๆ
อ๋อ นี่ครับ ความรู้เนาะความรู้ด้วยพี่น้อง ความรู้เทคนิคนะครับ มุงกีติดปีกกับไม่ติดปีกมันดียังไง
แต่ส่วนมากก็จะใช้ท่อนเดียวนี่
อ่า
ปีกไม่ใช่ถึงไอ้ตัวนู้น
ท่อนเดียวดีกว่า อ๋อนี่ครับ
มันไม่เปลืองน้ำมันด้วย
ครับ
ไม่ต้าน ใช้ท่อน
อ๋อ อ่า อ๋อ เนี่ยครับคือข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะมันก็ดีคนละแบบเสียคนละแบบเนาะแล้วแต่หน้างานนี่ ก็เป็นความรู้นะพี่น้องเนาะ นะครับกับเมื่อกี้ติดปีกไม่ติดปีกติดข้างเดียวบ้างนะครับก็ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ก็เข้าสู่โหมดขุดเหมือนเดิมของเราเหมือนเดิมนี่ก็ยาวๆไปครับ 18 นาฬิกาเรายังเหมือนเดิมครับเวลายังไม่มืดที ทุ่มหนึ่งทุกวันนี้ถึงมืดโอ้ย ยาวๆยาวๆ เล่นคนเดียวขุดคนเดียวอยู่คนเดียว สบายใจไม่มีใครมายุ่งพี่น้อง
ออกแบบเองด้วย
อ๋อออกแบบเองอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยอย่าบอกนะสาวให้ไปขุดตรงนั้นไง
บอกออกแบบเอง
พี่เกียรติบอกให้ไปขุดตรงนั้นนะสานะ อ๋อ เอาอีกแล้วครับนี่ลูกค้าท่านใดเด้อ ฟังอยู่สนใจดูคลิปจนจบนะพี่น้อง
มันเจ้าของไม่เข้ามาทีอ่ะ
เจ้าของก็ไม่เข้ามาให้ออกแบบให้เอง ขุดก็ขุดเองสระก็ออกแบบให้เอง เนี่ยคุ้มครับ ไม่ต้องมาเขียนมานั่งเขียนออกแบบเหนื่อยอีก นี่ งานก็สวยด้วยเดี๋ยวลงภาพไปดูเด้อนะครับ เข้าไปชมได้นะครับเนาะ เน้นพื้นที่สุราษฎร์นะครับเนาะต่างจังหวัดไม่อยากไปเท่าไหร่ช่วงนี้โควิดนะครับ ไกลบ้านขี้เกียจ เม้นมาได้เด้อนะครับเอา ดูกันดูยาวนะครับนี่ก็ดูวิธีการขุดนะครับก็ได้เห็นเนี่ยสวยไม่สวยก็ดูเอานะพี่น้องนี่ ส่วนเราก็นั่งสบายแอร์เย็นครับเย็นมาก เย็นจนหำหดนะ โอเคนะครับ คลิปนี้เนาะ อย่าลืมนะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพที่สวยตอนเสร็จให้ดูเนาะ นะครับจะจ้างต่อหรือไม่จ้างต่อก็ดูตอนเสร็จนะครับพี่น้อง โอเคบ๊ายบายครับ tomorrow see you again goodbye.